างสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ไปเป็นประธานในการมอบบัตรประจำตัวประชาชนและหนังสือรับรองการมีถิ่นที่อยู่ให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์และบุคคลที่ได้รับสัญชาติไทยตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้วที่ลานหน้าเจดีย์พุทธคยาวัดวังวิเวการามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวนะครับว่าในวันนี้ท่านได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้มาลงพื้นที่เพื่อมอบบัตรประจำตัวบุคคลที่ได้รับการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาตินี้เป็นประเด็นท้าทายที่ประเทศไทยให้ความสำคัญสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนสากลและแนวทางที่เรียกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้จะช่วยให้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานการอยู่อาศัยถาวรการเดินทางเสรีภาพในการประกอบอาชีพและสวัสดิการของรัฐก็ได้อย่างเท่าเทียมนั่นเองครับ